ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับพามาชม ต้นผักหวานป่าครับที่ เราเตรียมเมล็ดไว้เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็แม่อุ้ยก็เอามาวางไว้ตรงนี้ครับวางไว้ตรงล้อรถยนต์ตรงนี้ครับที่เราปลูกต้นไม้ไว้เกิดครับคุณผู้ชมครับดูครับนี่ครับ เกิดเฉยเลยครับแล้วก็อัตราการงอกค่อนข้างงอกที่จะ ดีเลยทีเดียวครับดูครับนี่ครับนี่คือต้นผักหวานป่านะครับคุณผู้ชมครับเราเอาเมล็ดมาไว้ตรงนี้นะครับแม่อุ้ยเอาเมล็ดมาไว้เกิดเป็นต้นขึ้นมานะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวแล้วก็ความสมบูรณ์นี่ค่อนข้างดีครับแสดงว่าพื้นดินแถวนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับสำหรับต้นนี้เป็นต้นที่เราทำการเด็ดผลไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับก็จะมีตาตุ่มยอดเกิดขึ้นมาแทงยอดเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นพืชที่ค่อนข้างเพาะง่ายเลยทีเดียวนะครับสำหรับผักหวานป่านะครับนี่ครับฝั่งนี้ครับพ่ออุ้ยเป็นคนโยนเข้ามาครับโยนเมล็ดตัวที่เราล่อนเมล็ดออกแล้วนะครับ ก็เม็ดไหนที่มันฟูเออไม่ใช่มันลอยน้ำนะครับ ก็จะโยนเข้ามาตรงนี้ครับดูครับเกิดเป็นต้นสูงแล้วครับนี่ครับคุณผู้ชมใช้เวลาไม่นานครับสองสัปดาห์นะครับนี่ครับต้นนี้นี่ครับวิธีการเด็ดผลครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือวิธีการเด็ดผลเดี๋ยวผมผมเด็ดให้ดูครับเนี่ยครับทำการบิดเล็กน้อยแล้วก็ถอดออกมาเลยครับเนี่ยก็จะมีตาตุ่มยอดก็จะเกิดขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับถ้าเราปล่อยไว้ลักษณะอย่างนี้ก็จะทำให้มัน เกิดลักษณะของการ อัตราการแทงยอดก็จะช้าลงครับเนี่ยครับฝั่งทางนี้นี่ผักหวานทั้งหมดนะครับที่พ่ออุ้ยโยนเข้ามาครับเป็นเม็ดผักหวานป่าที่เราทำการร่อนเปลือก สำหรับต้นคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับนี่ครับต้นคู่นี้นะครับเด็ดผลไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับยอดอวบทีเดียวครับขึ้นแบบอือหือ นะครับ เกิดง่ายครับติดไวครับการเพาะจากเมล็ดนี่ครับถือว่าอัตราการงอกนี่สูงเลยทีเดียวครับ ถ้าคิดเทียบอัตราส่วนก็น่าจะ เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราเจอลักษณะนี้นะครับถ้าเราเพาะแล้วเจอลักษณะนี้เราก็ทำการบิดครับบิดนิดนึงแล้วก็ดึงครับนี่ครับคุณผู้ชม ง่ายๆครับเทคนิควิธีการเด็ดผลของต้นพันธุ์ผักหวานป่านะครับ ปลูกง่ายครับทำให้ที่ทำให้คุณผู้ชมดูนี่ก็คือว่าเราไม่ต้องปลูกอะไรมากมายเลยครับคุณผู้ชมแค่พ่ออุ้ยโยนเข้ามาครับ แค่พ่ออุ้ยโยนเข้ามามันก็เกิดแล้วครับเนี่ยครับแต่ในส่วนของเมล็ดพันธุ์เนี่ยเรา เราเอามาจากต้นที่เราปลูกไว้โตแล้วนะครับอยู่ที่บ้านโตแล้ว เนี่ยครับปิดเด็ดผลแป๊กอย่างนี้เลยครับนี่ครับแล้วก็ ถอดออกมาเลยครับบิดแล้วก็ถอดครับนี่ครับวิธีการเด็ดผลของผักหวานป่าเพื่อให้เขาเกิดยอดเห็นที่ต้นยอดอวบๆที่ที่ต้น สองสาม ต้นที่ผ่านมาเนี่ยครับอย่างพวกนี้เราทำการเด็ดผลไปแล้วครับคุณผู้ชมครับดูนี่ครับ เขาก็จะแทงยอดขึ้นมาสวยทีเดียวครับอวบอันเลยทีเดียวครับนี่ครับอันนี้คือผักหวานป่าทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมที่เห็นเป็นเม็ดๆนี่ครับ นี่ครับ เกิดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมอ่ะอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจและอย่าลืมนะครับ สมัครเป็นสมาชิกช่องของเรานะครับ เพื่อร่วมมาเป็นครอบครัวบ้านนอก Station จะได้มีความใกล้ชิดกันมากขึ้นครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ